ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ไมโล ทรี in วัน
กลับสู่ช่วงที่สามค่ะเฮียวีฮ่าฮ่าฮ่า เอาไม่ฮาเหรอ
เฮ
อ๋อกำลังเลียนแบบ
้
ผมติดตามอ้าวสวัสดีวิวครับผมสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีพี่แชมป์
กีฬาตัวพ่อ สวัสดีค
สวัสดี
ครับผ่ม
ะ
ครับ
ผมชอบมากเลยทุกคืนวันอาทิตย์
อืม
เหมือนใครแบบเปิดลูกบิดแล้วไม่ออก
นั่นประตูหรือเปล่า
เอาสปอร์ตมาเฟียเราก็ต้องช่วยกัน
เออ
นี่คุณผู้ชมหลายคนไม่ทราบนี่ผมต้องขอบคุณเนี่ยต้องขอบคุณคุณโจนี่เป็นคนตั้งชื่อนะ
หนูขอบคุณด้วย
อ่าตอนแรกนะครับคุณผู้ชมจะไม่ได้ดูแล้วรายการสปอร์ตมาเฟีย
อ่า
จะเป็นอะไรฮะ
จะชื่อว่าสปอร์ตบานพับ
สปอร์ตสปาเกตตี้ฮาบูยุเก้ลันละอะไรนะ
ไม่ใช่
อะไรนะ
กีฬาลีลาสปาเกตตี้
เออ กีฬาลีลาสปาเกตตี้
แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันครับว่าคุณอยากจะดูสปอร์ตมาเฟียหรือว่ากีฬาลีลาสปา
สปา
ก็
เกตตี้
เกตตี้
นี่แหละครับก็เป็นผู้ตั้งชื่อใครชอบก็ยินดีนะครับใครไม่ชอบก็นี่แหละครับมันนี่แหละครับเป็นคนตั้ง <laughs> ไม่เกี่ยวกับผมนะ
นี่ วันนี้เนี่ยอาจารย์
มีเรื่องอะไรพี่วันนี้
ผมมีเรื่องอึดอัด
ทำไมอ่ะ
แน่นอกแหมเจอคุณแน่นทีแน่นอกเลยนะฮะ
จริงจริงจริงมันเป็น
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวผมอะ
อื
เอาทำไม
วันนั้นเนี่ยผมนั่งอยู่บ้าน
ม
อืม
สักพักหนึ่งตอนบ่ายๆเนี่ยมีคนมากดออดหน้าบ้านติ้งนองติ้งนองผมก็วิ่งไปเปิดประตูบ้านปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาถามหาแม่ผม
อืม อืม ถามว่า
แม่อยู่ไหม
อืม
แล้วเขาเป็นใคร
ผมก็ไม่รู้จักไง
อ๋อ
เสร็จปุ๊บแม่ผมก็เดินออกมาปุ๊บแล้วบอกกับผมหันหน้ามา
เออ
เรียกพ่อสิชีวิตผมพี่ ยี่สิบสามสิบปีอะ
ตอนนี้ตอนนี้สามสิบแล้ว
อยู่กับแม่มา
อืม
อยู่กับแม่มาสองคนนะพี่
เออ
ผมไม่รู้จักด้วยผู้ชายคนนี้มากดออนหน้าบ้านผมแม่ผมเดินมาบอก
เออ
เรียกพ่อสิลูก
แล้วคุณว่าไง
คือมันไม่ได้อะพี่เข้าใจป่ะ
เออเรียก
ผมพยายามแบบกัดฟันเว้ยพ่อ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 
เออ
แม่ตบหัวเป๊ะเลย
เออ
เออ
แม่บอกเรียกแค่นี้พ่อมึงจะได้ยินได้ไงเรา
อ่ะ
คือน้าคนนั้นเนี่ยมาหาพ่อผม
อ๋อ
แล้วแม่ก็บอกว่า
เรียกพ่อ
เรียกพ่อสิ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห
เออเราก็เข้าใจ
สื่อสารผิดพลาดสื่อสารผิดพลาด
เราก็เราก็เข้าใจไง
โอเค
เสียเวลาฟังไปสามสิบวิ
เอาวันนี้เข้าสู่ช่วงหน่อยนึงดีกว่านะครับเฮียวีฮาของผมเนี่ยวันนี้อย่างที่วิวบอกไปใช่ไหม
ค่ะ ใช
วัน่นี้คุณผู้ชมครับหยิบกระดาษกับปากกามาเลย
วาดรูป
มีเมจงเมจิกอ่ะทีมงานขอหน่อยอ่ะ
วาดอะไรก็ได้ใช่ไหมพี่
พี่แชมป์หนึ่งแผ่นวิวหนึ่งแผ่นเดี๋ยวว่าในสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับทั้งบ้านเนี่ยถ้าเกิดตอนนี้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งกระดาษกับปากกานะครับอันดับแรก
อืม
วาดบ้านก่อนนะอันนี้สุดแท้แต่เลยนะครับจะดีไซน์จะเป็นบ้านแบบไหนก็ได้ถ้าเสร็จแล้วบอกผมนะ
อืม
เสร็จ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 
เสร็จแล้ว
หลังจากนั้นวาดภูเขาครับจะเป็นภูเขาดอยอินทนนท์เอเวอเรสต์นั่นนู่นนี่อันนี้สุดแท้แต่เหมือนกัน
เสร็จ
อืม
เสร็จปุ๊บเรียบร้อยวาดต้นไม้ครับ อ่าต้นไม้จะเป็นต้นอะไรอันนี้แล้วแต่วิวนะแล้วแต่พี่แชมป์นะ
อืม
ดีไซน์ได้เต็มที่เลยมีต้นไม้เสร็จปุ๊บก็ต้องมีแม่น้ำครับมีแม่น้ำเสร็จปุ๊บบ้านเนี่ยเราวาดไปเรียบร้อยแล้วเกือบลืมไปต้องวาดรั้วบ้านด้วยแอะ
รั้ว
ต้องมีรั้วบ้านนะจ๊ะ ผู้ชมวาดตามที่ผมบอกเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงมีรั้วเสร็จปุ๊บนะฮะมี
อ่ะ
อุ๊ยน่าเกลียดมากเลย
งูมีงูต้องมีงู
โอ้โหดูให้ว่าแต่ละอย่างงู
มันยากตรงไหนเนี่ยผู้ชมวาดงู
เสร็จแล้ว
มีงูมีพระอาทิตย์
อาทิตย์
อ่าถูกต้องมีพระอาทิตย์
คุณต้องจบแล้วนะเพราะว่าผมหมดที่แล้ว
อืม
มีนกสุดท้ายแล้วมีนกนก คุณผู้ชมทางบ้านเสร็จยังครับ
เสร็จหมดแล้ว
พี่แชมป์เสร็จแล้วนะ
สุดยอด
เสร็จแล้ว
วิวเสร็จแล้วนะ
เนี่ยแวนโกะเลยเนี่ย
โอเค
เนี่ย
ไหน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 อ่ะโชว์กล้องด้วย
อืม
อันนี้บ้านเดี๋ยวต้องบอกก่อน
อ่าอ่า
นี่บ้านนี่ภูเขา
อ่า
ต้นไม้คือต้นมะพร้าว
ต้นไม้
อ่า
อันนี้น้ำว่ายไม่เป็น
ครับ
น้ำหรือถนนเนี่ย
น้ำพี่
น้ำ
อ่ารั้ว
รั้วรั้วบ้านไม่สูงมาก
รั้ว
โอ่ง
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 ง
งู
ู
โอ้ยสาบานพระอาทิตย์
พระอาทิตย์นก
อ่า
นก
นก
อ่ะไหน
นี่นกเหรอครับ
นกไง
นกไหนนกนกเวลาคุณมองแบบไกล
ไกลๆไง
อ๋อไกลโพ้น
ดินแดนอันไกลโพ้นใช่ไหม
ครับผม
มันจะเห็นเป็นเส้นๆน่ะ
เออ
ถูกต้อง
อ่ะไหนวิเคราะห์ซิเป็นยังไง
ตัว
อ่ะดูของอาจารย์แชมป์ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า
โอ้โหนี่อาร์ต
อ่าอ่าอ่า
อ่า
คุณผู้ชมครับ
อ่า
พีรพลวาดรูปมันเหนือคำบรรยายจริง
นี่ไง นี่นี่นี่บ้าน
บ้าน
ภูเขาผมแสงพระอาทิตย์ด้วย
ภูเขา นี่พระอาทิตย์
ภูเขา
ต้นไม้
ครับผม
นี่นี่อะไรอ่ะ
นี่ภูเขาหรือใครก้งโค้งอยู่ครับเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
จะไม่รู้เหรอวาด
แม่น้ำ
ไม่
เอง
แม่น้ำแม่น้ำ
แม่น้ำแม่น้ำ
อ่าแม่น้ำ
รั้วมีไฟฟ้าอันนี้เอาไว้ช็อตโจร
รั้ว โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็แล้วก็นก
ครับผม
ครับผม
อ่ะมาดูนะครับคุณผู้ชมทางบ้านที่วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ไหนงูอ่ะ พี่แชมป์ไม่มี
อ่ะ
บ้าน
งู
เดี๋ยวเขียนชื่อด้วยแชมป์
อ่าไหนมีงูเปล่าเราอาจารย์
นี่ไงงู
เออจานไหนงู
นี่นี่สีอ่ะสีดำคือของแชมป์
อ่ะ อ่ะโอเคบ้านเนี่ยมันหมายถึงตัวของตัวตัวคนวาดเองหมายถึงตัวคุณตัวพี่แชมป์ตัวคุณผู้ชม
อ่า
เออ
นะฮะ
จะใหญ่จะเล็กเหรอ
ถ้าเกิดบ้านเนี่ยที่มีหน้าต่างเยอะแสดงว่าคุณเนี่ย
หนูมีสองลูกเอ้ยสองบาน
เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี
เน่
ชอบปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆชอบรู้จักคนใหม่ๆ
สองอัน อ๋อแล้วแล้วคนไม่มี
จะสังเกตว่าคุณแชมป์เนี่ยนะครับ
ไม่มี
จะมีน้องน้องชายเขาคนหนึ่ง เดินไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกัน มีโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์ให้คนหนึ่ง
คู่หู เออ
มีวิว
ไม่ค่อยถือของ
คือของหมดแล้วครับชีวิตครับ ทีนี้มาดูต้นไม้
อ่าหรือว่าต้นมะพร้าว
อ่า
ต้นมะพร้าวใช่ไหมฮะ
นี่ต้นเลย
ต้นไม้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 
ต้นไม้เนี่ยเขาหมายถึงเรื่องราวของครอบครัว
อ
เออ
บุพืการีคุณพ่อคุณแม่
ม
ครับ
ยิ่งถ้าเกิดคุณเนี่ยว่าต้นไม้เนี่ยนะครับไว้ใกล้บ้านเท่าไหร่เนี่ยคุณเนี่ยจะเป็นคนที่รักครอบครัว
อ่าโอ้
อ๋อ
อ่า
เอาก็เมื่อกี้
เนี่ยเนี่ยไม่เนี่ยไม่เคยแคร์ครอบครัวเลย
บ้า
เอาภูเขามาตั้งกัน
เมื่อกี้เขาสั่งก่อนว่าให้วาดภูเขาแล้วก็วาดอะไร
มันอยู่ที่จินตนาการถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคโอเค
คุณจะฟังก็อ่าอ่าแปลว่าเป็นคนใกล้ชิดกับที่บ้าน
ถูกต้อง นะครับ ถูกต้องนะครับ
เออสนไม่ห่าง
เป็นคนรักครอบครัว
เออ
นะครับแล้วก็ต้องคอยให้ครอบครัวเนี่ยมีส่วนร่วมในการใช้ชีวิต
อ่าอันนี้อันนี้
อ่า
อ่ามาดูเรื่องราวของภูเขากับพระอาทิตย์ภูเขากับพระอาทิตย์สังเกตว่าสองคนเนี่ยนะครับ นี่นะฮะพระอาทิตย์เนี่ยเขาบอกถึงความสดใสของแต่ละคน
อ่
อืม
สองคนเนี่ยเป็นคนที่สดใสมากแล้วพระอาทิตย์ที่ไม่มีอะไรมาบดบังเนี่ยหมายถึงว่าสองคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่เปิดเผย
า โอ
หนัก้แน่นแต่เปิดเผยอ่า
อืม
อืมอืม
นะฮะทำอะไรทำจริงหนักแน่น
อ่า
คุณผู้ชมลองดูตามไปเรื่อยๆนะครับดูว่าถูกหรือเปล่านะครับทีนี้มาดูเรื่องของรั้วรั้วเนี่ยเขาบอกว่าหมายถึงความรอบคอบแสดงว่าพี่แชมป์เนี่ย
ถูกถูกถูก อืม
พูดตรงนะคุณผู้ชมนะ
รอบคอบมาก
โคตรรอบคอบอะ
มี
ใช่มีไฟฟ้าช็อตอีกอ่ะ
มี มีไฟฟ้าช็อต
เออ
เออ
นะฮะหมายถึงว่าการใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เฮ้ยของวิวไม่เท่าไหร่สิเพราะวิวเนี่ยรั้ว
คือคือจะรอบคอบ
ของวิวเนี่ยนะ
ต่ำ
วิวเนี่ย
ครับไม่ใช่รั้วบ้านนะเหมือนรั้วกันแกะหรือแพะออกมาจากฟาร์มอ่ะ
ครับ
เขาแบบน่ารักไง
ถูกต้อง
คงไปฟาร์มโชคชัยบ่อยอ่ะคงวาดภาพนี้มันนะ
นะฮะ ถูกต้อง
งูงู
เอ้ยยัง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 มาดูงูก่อนงูงูไหนงูอาจารย์วะเนี่ยครับ
งูก่อน
เป็นงูเขียว
เป็นงูเขียวเขายังกล้าพูดว่าเป็นงูเขียวอีกผมนึกว่าถั่วงอกโดนเหยียบ
อ๋อเหมือนถั่วงอกเลย
เห็นมีหัวมันหน่อยๆเนี่ยเขาบอกว่างูเนี่ยนะครับหมายถึง
อ่า ของวิวขด
คนรัก
อ
เอื อโอ้แล้วอาจารย์แชมป์วาดมาเนี่ย
ม
ทำไมเหรอ
คือรูปร่างลักษณะของคนรักไง
มาเหมือนถั่วงอก
ยาวมาเลยทีเดียว
อ่ะแล้วอ่ะโอเคแล้วอย่างนี้แปลว่าอะไร
คุณผู้ชม
เออแล้วของหนูว่าขดขดอ่ะ
ไหนไหนไหน ขดขดเหรอคงสั้นมั้งฮะ ไม่เขาบอกว่างูเนี่ยหันหน้าเข้าบ้านอ่ะของวิวก็หันหน้าเข้าบ้านของพี่แชมป์หันหน้าเข้าบ้าน
อ่า
เออแปลว่าอะไร
อันนี้เนี่ยหมายถึงว่า
หันหน้าเข้าโอ่ง
คนที่คุณรักหรือคนที่รักคุณเนี่ยจะสนใจในตัวคุณเพราะเพราะคุณคือบ้าน
อ่า
อ๋
ถูกไหม
โอเคโอเค
อ
เนี่ยคนรักจะคอยมองบ้านคุณตลอดเลยเหมือนกันเหมือนกันเนี่ยมองบ้านมองบ้าน
อืมแปลว่าตัว
เหมือนกัน
อ่า
สั้น
ใส่ใจและใจใส่ใส่ใส่ใจกันละกัน
นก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 แล้วนก
นกเนี่ยนะครับหมายถึงเพื่อนครับผมไหนนกอาจารย์
อยากรู้
นี่
เฮ้ยมีหลายตัวน่ะ
อ่าเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะแต่เพื่อนต้องอยู่ในความรอบคอบนะ เพราะโดนล้วงกันไว้ส่วนวิวก็มีมีเพื่อนเยอะเหมือนกัน
อยู่ อยู่ใต้พระอาทิตย์
นะฮะ ถูกต้องซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นไง
เออ
อืม
นะฮะ
สำหรับผมนะในความคิดส่วนตัวนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับ
ผมว่าอันเนี้ยแม่นกว่าดูดวงเนี่ย
อ่า
เพราะอย่างน้อยเนี่ยการดูดวงมันออกมาจากคุณหมอ
อ่า
ถูกต้อง
ค่ะ
แต่อันเนี้ยมันมาจากตัวคุณเองเลยไง
ใช่แล้ววาดเอง
จริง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 
แล้วผมคิดว่าถูกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
คือวาดยังไงก็อย่างนั้นอ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยว
อืม อืมหกสิบสองเปอร์เซ็นต์
ถ้าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีเทคนิคอะไรแปลกๆอีกเดี๋ยวจะมานำเสนอ
เย
โอเค
แต่ว่าตอน่นี้ไปคลายเครียดกันหน่อยดีกว่า
อ่ามีอะไรคะ
วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคลิปฮะ
ค่ะ
คลิปคลิป
ฝรั่งเนี่ยนะครับที่มาเมืองไทยเนี่ยอาจารย์คิดว่าชอบทานอะไรมั้ง
ครับผม
ส้มตำ
ส้มต
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำผัดไทย
ำอ่าถูกต้องวันนี้ครับเมื่อฝรั่งทานส้มตำแล้วเกิดอาการเผ็ดจี๊ดจ๊าด
ค่ะ
อ่า
เผ็ดจนถึงกระทั่งแบบไฟแลบแล้วถ้าเกิดเผ็ดจนไฟแลบแล้วไฟมันแลบออกมาจริงๆอ่ะ
อ่า
เฮ้ยบ้าจริงป่ะ
เอ้ย
คนที่เห็นเขาจะเป็นยังไง
เอาน้ำราด
เออไหนเปิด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 
อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นี่นี่นี่เขาแกล้งเขาแกล้ง
ฮะ
มีทีมงานเขาเซตไว้ อ่ามาดูครับผู้ชายคนนี้
ค่ะ
แวะมาเจอบูธส้มตำครับเออฉันขอชิมส้มตำหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอสี่เม็ดหรือสี่ครกอ๋อสี่เม็ดได้เลย
อ่า
ขอชิมหน่อยแล้วกันนะโอ้ my god ดูนะฮะ ว่า
เกิดอะไรขึ้น
อาการเผ็ดจนไฟแลบ มันเป็นอย่างนี้
โอ้ย
โอ้โห
ไฟพุ่งอย่างนี้เลยเหรอ
ไฟพุ่งไฟพุ่ง ดูดูนี่คือเขาเตรียมไว้เขาเตรียมไว้อ่า
โอ้โห แกล้งอ่ะเออ
ประมาณนี้
โอ้โหพี่โจ
นะฮะ ดูครับแต่ละคนหน้าตาเหยเกกันใหญ่ เพราะไม่เคยเห็นครับนี่คืออาการเผ็ดจนไฟแลบดูไอเฮียคนนี้โอ้ตกใจเนี่ย
โอ้ย ตกใจ
นี่คือจริงๆเขาติดตั้งไว้แล้ว
อ่า
ถูก
ถูกไหม
ใช
ต้องเขาเตรียมไว้เขาเตรียมไว้เนี่ย
่อยู่หลังต้นไม้
ไปหลอกเขาไปหลอกเขา
เป็นไง
เออ
นะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์เขาเรียกว่าไม่คาดฝันไง
ค่ะ
ใครจะบ้าบอไฟได้
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
คนนะไม่ใช่มังกร
นั่นน่ะ
เออ
นะฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเฮียวีฮาผมโจโจ้ลาไปก่อนนะครับมีความสุขมากๆสวัสดีครับ
สิ เออ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงหน้ามีอะไรคะพี่แชมป์
หลังจากปั้นโจโจ้จูดุยเป็นคนดังไปเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะมีเด็กปั้นอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมครับแล้วก็คนนี้เนี่ยสุดยอดลีลาในการนำเสนอของเธอนั้นโอ้โห
เออ คนที่สอง
ฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับช่วงบันเทิงกับคอนเสิร์ตที่เดียวในโลกยิมนาสติกและดนตรีจะเป็นยังไงช่วงหน้าเรา
เด็ดมาก ห้ามพลาด จัดไป
จัดไป
ยังยัง ยังไม่หมดเบรกอีกหมดได้แล้วภูมิกับสั่งได้แล้ว
สนุกสนุก